สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะมาพูดถึงเครื่องมือหนึ่งนะครับในการบริหารจัดการนะครับเป็นเครื่องมือดั้งเดิมเลยนะครับเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการ วิเคราะห์ปัญหาในองค์กรนะครับ เครื่องมือนั้นชื่อว่าผังก้างปลานะครับหรือที่เรียกว่า Fishbone Diagram นะครับหรือบางที่เราเรียกว่า Ishikawa Diagram ตามชื่อของผู้สร้างนะครับ ลักษณะของไดอะแกรมประเภทนี้เป็นไดอะแกรมที่มีลักษณะเป็นผังก้างปลานะครับมีเส้นกลางเป็น ปัญหาหลักนะครับ และก้างปลานะครับ เป็นก้างซึ่งเป็นกิ่งแยกออกจากกิ่งหลักนะครับนั่นก็คือมีไว้คิดวิเคราะห์ถึงสาเหตุของปัญหานั้นนะครับยกตัวอย่างเช่น การผลิตนะฮะเรามีปัญหาเรื่อง สินค้ามี defect นะสินค้าชำรุดอย่างนี้นะครับเราก็ลากเส้นกลางซึ่งเป็นกระดูกปลาขึ้นมาแล้วกระดูกย่อยก็แยกออกเป็นสาเหตุหลักๆซึ่งโดยทั่วๆไปนะครับก็มักจะ วิเคราะห์สาเหตุมาจาก ปัจจัยหลักต่างๆนะที่เรียกว่า 5M นะฮะก็คือปัจจัยที่มีปัญหาจากเรื่องคนนะฮะปัญหาจากเรื่องวัสดุอุปกรณ์นะ material และ machine นะครับหรือ equipment นะครับหรือมาจาก method นะมาจากวิธีการหรือมาจาก measurement คือการวัดที่ผิดพลาดนะครับหรืออาจจะมีอีก M หนึ่งก็ได้ครับมาจากเรื่องเงินนะฮะซึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะจับประเด็นหลักอะไรมาวิเคราะห์เป็น ปัญหานะฮะสาเหตุของปัญหาหลัก หลังจากนั้นนะครับก็แตกก้างย่อยก้างปลาย่อยขึ้นไปอีกอย่างเช่นแมนปัญหาจากคน ทำให้เกิดปัญหาสินค้าชำรุดมาจากไหน อาจจะมาจาก คนมีความ ไม่มีความเชี่ยวชาญพอนะครับอาจจะมาจากการทำงานที่หนักเกินไปนะครับซึ่งปัญหาแต่ละอย่างแต่ละ M เนี่ยก็จะแยกปัญหาย่อยย่อยย่อยลงไปได้อีกนะครับกระบวนการของการใช้ Fishbone Diagram เนี่ย อาจจะดูง่ายนะครับแต่จะช่วยให้เราวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างเจาะลึกและไม่หลงลืมปัญหาไปเพราะว่าบางทีปัญหาเล็กๆอาจจะนำมาซึ่งปัญหาใหญ่ของผลิตภัณฑ์หรือบริการของเราได้นะครับ ถึงแม้ว่า Fishbone Diagram จะถูกออกแบบมาเพื่ออุตสาหกรรมการผลิตในยุคแรกๆนะครับแต่ในปัจจุบันก็เป็นที่ยอมรับกันว่าสามารถ เป็นแนวความคิดในการวิเคราะห์สาเหตุหลักหรือสาเหตุ เจาะลึกสาเหตุรากเหง้าของปัญหานะครับได้ดีนะฮะและตรงไปตรงมานะครับ ถ้าเราใช้ Fishbone Diagram ได้คล่องแคล่วแล้วเราจะทำให้เรามองปัญหาได้อย่างรอบด้านและเราจะเจอปัญหาที่เป็นปัญหาหลักสำคัญ พอเราได้ปัญหาทุกอย่างมาแล้วแน่นอนครับเราต้องทำการจัดอันดับว่าเอ๊ะอะไรนะเป็นสาเหตุสำคัญ ของปัญหาของเรา พอเราได้แล้วเราจัดลำดับเราก็ไปแก้ในจุดที่ เป็นสาเหตุสำคัญนั้น ง่ายมากนะครับ Fishbone Diagram นะครับในโอกาสถัดไปนะครับก็ จะมีผมก็จะมาแนะนำเครื่องมือหรือทฤษฎีอื่นๆนะครับซึ่งช่วยให้ท่านบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ